โอ้
Oh, that's something. No, not you. You. The bowling
อัดไปครับอัดเต็มกำลัง
Yeah. What's your name?
สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับสู่อู๋หลู Channel นะครับเกมเมอร์คนเมืองนะครับผม วันนี้เรามาอยู่กับเจ้านิสสันสกายไลน์เฮ้ยไม่ใช่ครับผมนิสสัน GTR นะครับผม R สามสิบห้า นะครับผม ว้าว เป็นปี สองพันสิบสอง นะครับ เป็นโฉม สองพันสิบสอง เป็นสภาพเดิมๆนะครับทุกคน ผมเพิ่งซื้อมาเมื่อกี้แล้วมาลองรถเลยครับผม อืม นี่จะเป็นอากาศยามเช้านะครับผม ขี่รถชมวิวสวยๆครับ <laughs> วันนี้เราจะมาแต่งนะครับ จะมาแต่งคันนี้กันทุกคน มาแต่งแล้วจะไปแข่งกันนะครับ สเต็ปเดิมครับ สเต็ปเดิม
Okay.
อืม โอ้ยโอ้ยโอ้ทุกคน ใจเย็นครับ ใจเย็น บ้านเราอยู่ตรงไหนเอ่ย ใกล้นี้ครับผม ลุยกันเลยครับผม
Two hundred meters, turn left. Turn left.
ถอนเกียร์ครับ ไป โอ้โห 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 เกือบจะหล่อครับทุกคน
In two hundred meters, turn right. Turn right.
อืม
You have arrived at your destination.
ถึงแล้วนะครับ ผม มืดพอดีนะครับ ไปเลยครับผม อัปเกรดนะครับผม คัสตอมนะครับทุกคน โอเคไปครับ โอ้ บัมเปอร์หน้า มีให้ใส่หนึ่งอันนะครับทุกคน ว้าว เฮ้ย มีลิปสติกวอล์ก น่าจะมีชุดแต่งแน่นอนเลยครับผม ทุกคน นี่ไงครับทุกคน บอดี้คิท เจ็ดแค่ สวยครับทุกคน จะรออะไรเลยใส่แล้วทุกคน โอ้ สี่หมื่นไป ใส่ไป โอเคครับทุกคน ต่อไปเรามาใส่แม็กกันดีกว่านะครับผม สปอยเลอร์ก็แบบเดอะเอ้ยใส่นี่ไม่ได้เนาะ ใส่แม็กนะครับทุกคน แบบไหนดีครับผม ผมอยากได้แนวออฟลึกๆครับทุกคน น่าจะสวยครับผมว่า ออฟลึกๆออฟลึกๆ โอ้ เป็นอากาศยามเย็นเหี่ยแต่งรถแบบใครหัน เฮ้ย นี่บอกทุกคน รออยู่นะ เฮ้ย นี่ก็รอเนี่ย นี่ก็สวย มันไม่มีล้อนิสโมนะครับทุกคน โอเคครับทุกคน สรุปเว่นั่นเนาะ สรุปว่าเราได้แม็กลายนี้นะครับผม นี่ผมว่ามันจะลงตัวสุดแล้วนะทุกคน ไปปรับขนาดยางกันครับ ขนาดยาง ขนาดยาง ใส่เป็นยี่สิบเอ็ดนะครับทุกคน ขอบยี่สิบเอ็ด ไปเรารอไว้ทุกคน ยางที่เขาใส่ให้เป็นนี่ก็ได้ ผมชอบลายยางครับทุกคน นี่ใส่เป็นลายตัวนี้ครับผม หน้ายางเขาปรับให้ใหญ่สุดแล้ว โอเคครับ ต่อไปเรามาแต่งเครื่องกันดีกว่าทุกคน ไปจัดเต็มครับผมโอเคครับทุกคน แต่งเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เซ็ตช่วงล่างเรียบร้อยแล้ว มาดูค่าเสียหายครับผม หกหมื่นสามพันครับ ติดตั้งไป ต่อไปเรามาใส่ลายกันดีกว่าครับทุกคน ตรงไหน นี่ครับ Design and Paint ว้าว นี่ลายที่เขาทำไว้นะครับทุกคน เป็นลายที่ทำไว้แล้วยอดนิยมนะครับผม โอเคครับท่านผู้ชม หลังจากที่เราเลือกลายเป็นเวลานานมากๆแล้วนะครับผม ผมได้ตัดสินใจแล้วครับ ผมจะใส่ลายนี้ครับทุกคน ดูกันเลยครับผม ดาวน์โหลดไป โอเคครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปชมรถกันเลยนะครับผม ไปเลย ว้าวท่านผู้ชมครับ ฟังเสียงฟังเสียงครับผม ว้าว ไปลองขับกันดีกว่าครับผม อืม รอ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 ออกกันครับทุกคน นี่ ไป เอออย่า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  อือหือ เสียงคำราม โอ้ ทุกคน เกียร์ห้า เกียร์ห้ามาได้ ยังไม่ถึงเกียร์หกเลยนะครับทุกคน ไปอัพไปต่อ โอ้ย เออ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 
You have arrived at your destination.
เสียงเล่ามาครับทุกคน โอ้ย ว้าว ถอนเกียร์ถอนเกียร์ถอนเกียร์เกียร์หนึ่งครับผม โอเคครับทุกคน ไปแข่งกันดีกว่าครับ ไปจามรถครับทุกคน สนามไหนดี นี่กันเลยครับ ใกล้เราดี ลุยกันเลยครับผม โอ้หน้าเขานี่ทุกคน ไปไปไป โอ้โห เสียงเล่าใจมากครับผม ไป
You have arrived at your destination.
ลุยกันเลยสิ วะ ว้าวทุกคน <laughs> ซุปเปอร์คาร์ข้างนั้นครับ ไป โอ้โอ้พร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  อืม รถแรงมาครับทุกคน รถเขานะครับเฮ้ย รถเขาแข็งอยู่ครับแต่เอาครับบัตรนัดเนี่ยอัดไปครับอัดเต็มกำลัง โอ้ย ไปเกียร์สอง สามครับทุกคน มูลแคนมูลแคนกับกาลาโด จะสู้ก็ซิล่ากันลูกพี่ไอ แสงแล้วครับผม ตามมาแล้วตามมาแล้วโอ้ยอย่าโลดอย่าดูข้างหลังอุ้ย อื้อหือ เรานำโด่งมาครับนำโด่ง เกียร์หกนะครับผม ร้อยสามร้อยสามร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง ทุกคนพอนะครับผม ตามเรามาแล้ว มาแล้วครับผมที่หนึ่งเป็นของเราครับทุกคน เสียงเรามาครับผม ไปไปต่อแหมสนามครับทุกคน สนามอะไรดีครับผมทุกคน ด้านหน้าเรานี่เลยครับไปสนามใหม่เลย เสียงโหดมาก โอ้ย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  แซงครับผม
Four hundred meters, turn left.
ดีฟมา
Turn left.
โอ้ยโอ้ย
One hundred meters, turn right.
เฮ้ยเฮ้ยอู้ลูกพี่เอ้ ย
You have arrived at your destination.
อ่ะ รอรอจอดรอสักคำรอ นี่ ไป มาแล้วครับทุกคน ลุยกันเลยครับ ไป เกียร์สอง เกียร์สาม อืม คืนหนึ่งกำหน่อยทุกคน อย่าไปวันครับ อย่าไปวัน ถอนถอนเกียร์ถอนเกียร์ อืม ถอนเกียร์ครับ เกียร์สอง ไป โอ้ยโอ้ย โอ้พอหน้าซื่อ โอ้โจนเขาแฮม ฟอร์ลลีก็ไปแซงแล้วครับผมทุกคน สองครับผม เรากำลังจี้ตูดครับ เรากำลังจี้ตูด แซงแล้วทุกคน อืม ก็ศิลาคำราม โอ้เฮ้ย หลังแซงคืนนะทุกคน ไหลแซงคืนอยู่ครับ จนวางไว้แล้วปะเอาปะเอา เอาปะละหำมาก เอา เฟอร์รารี่ ขอทีนึงขอเฟอร์รารี่ อืม โอเคครับทุกคน เมื่อกี้เราก็ชนะอย่างหวุดหวิดมากครับผม ทุลักทุแลกเออ ทุลักวะ ทุแลกวะ ทุลักทุเลมาครับทุกคน
Okay.
กลัวจะชนะ โอ้โห ทหามมาก สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมอูรูด้วยนะครับผม เกมเมอร์คนเมืองนะครับผม สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับทุกคน บ๊ายบายครับผม